ศรัทธาคือความเชื่อ วิริยะคือความหมั่นเพียร สติคือการระลึกรู้ สมาธิคือความตั้งมั่นของจิตของใจ ปัญญาคือความฉลาด จงอย่าพากันลืมนะว่าชีวิตของเรานั้นอยู่บนความไม่แน่นอน ใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็เจ็บป่วยได้ มีความสุขมากที่สุด ก็มีความทุกข์มากที่สุดได้เช่นกัน โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เพราะว่ามันไม่เที่ยง จงอย่าพากันหลงตัวหลงตน ลืมตัวลืมตน สุขนี่แหละเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่กับทุกข์ คนเรามองเห็นแต่ความสุขเล็กๆ